สวัสดีค่ะ มื้อนี้ช่องน้อยร้อยเรื่องสิพาไปเฮ็ดแจ่วบักเขือยาว กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ หมูทอดฮ้อนๆ แซ่บๆ กันเด้อจ้า เริ่มแรกก็นำมะเขือยาวไปล้างให้สะอาดเรียบร้อยค่ะ แล้วนำขึ้นย่างไฟเด้อค่ะ ปัง เสียงระเบิดพี่น้อง แม่น้อยลืมเอามีดจิ้มๆ ค่ะ ทุกคนอย่าลืมเอามีดหรือเอาส้อมจิ้มๆ นะคะ เพื่อที่จะบ่ให้มันระเบิดค่ะ มีพริกหยวก หอมแดง ปลาทู แล้วก็พริกแดงสดค่ะ ย่างพร้อมกันไปเลย นี่ค่ะ ใส่ไม้หรือใส่ปลายมีดจิ้มๆ แนวนี้ค่ะ บ่ให้มันระเบิดนะคะ หลังจากที่ย่างแล้ว เราก็ไปลอกเปลือกที่ดำๆ ที่เราย่างออกให้เบิดทุกอย่างเด้อค่ะ เทิงมะเขือยาว พริกหยวก หอมแดง แล้วก็ปลาทู เราก็ทำการแกะเนื้อไว้ให้มันเรียบร้อยเด้อค่ะ เตรียมตัวลงครกจ้ะ นำพริกแล้วก็หอมแดงลงตำก่อนจ้า ตามด้วยปลาทูค่ะ แล้วก็พริกหยวกค่ะ สุดท้ายกับพระเอกของงานคือบักเขือยาวจ้ะ ผงชูรสเคิ่งช้อนชาจ้ะ ตามด้วยปลาร้า 1 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลานิดหน่อยตามชอบค่ะ เสิร์ฟพร้อมหมูทอดฮ้อนๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ กับต้มหน่อไม้ฮ้อนๆ หน่อไม้ถุงที่แม่ฝากมาให้แต่บ้านเด้อค่ะ แซ่บตาหน่าย เป็นจั่งใดแหน่คะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดซับสไครบ์ให้ช่องน้อยร้อยเรื่องด้วยนะคะ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ